สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องขับประถาดเชิงชุ่มคูบานประตำหนักผู้พานคู่เมืองงามเรื่องน้องหานและตระการปราสาทเพิงสวยทุกสิ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเท่าชาวจังหวัดสกลนครครับต้อนรับอับตอนเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้ว เมืองสกลนครนะครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับพาลุงทอมนะครับกับเจนิ่มนะครับผมนะครับมาเที่ยวทงหน้ามาบรรยากาศของสะดุงบันเฮาไต่หน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฝรั่งผมไม่เคยพอนะครับผลว่าอีกอย่างนี้เนาะผมก็เรียกว่าสะดุ้งง่ายบิ๊กบิ๊กบิ๊กสะดุ้ง <laughs> สวัสดีเจนิ่มครับผม
จ้า
ฮัลโหลลุงทอมลุงทอมสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง
โอ้ยอ่อนซ้อนสะดุ้ง
ได้ปลาจะตัวเหรอเธอ
ได้อยู่เธอกำลังดังไฟ
กำลังดักไฟปิ้งปลาเนาะมีอย่างเนี้ยไม่รู้ว่ามือไหนมาเด็ดทงมือไหนมีอย่างเนี้ย
มีตำบักถั่วปีค่ะ
โอ้บักทั่วกระลำตัวโอ้ยบักทั่วเขากำ
ถั่วข้าวกำ
ทั่วดำ
ถั่วดำ
ทั่วปีบ้านเฮา
ถั่วปี แล้วก็มีข้าวเหนียว
ครับผม
แล้วก็สิถาเอาปลาพระพิงนี่แหละค่ะ
ครับผม อ๋อจ้าจ้าเอาดังไฟเธอดังไฟ
กำลังดังไฟมีความดังนะจ๊ะ
นะครับบรรยากาศ ทงไฮทงห้าบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องผมเซียงเพ้ว เมืองสกลนครฝากช่องเจนิ่มแอนลุงทอมต่อ813ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
แม่ยก
เมื่อเอื้อนนี่ลุงทอมเราจะไปหาผมได้นี่เขาจะบุกไปหาเชฟแบงค์นะครับพรุ่งนี้นะครับเชฟแบงค์เรียกตัวลุงทอมแล้วนะฮะ <laughs>
ไปหาเซฟ
หาเชฟแบงค์แล้วนะครับผม อาพี่ทักทายแฟนคลับที่ลูก
ครับผม ไปกับผม
บังลาแฟนเรียนซะบ่
ครับผม
คือว่าปิดเทอม
นี่อันนี้ก็ไปซ้อม
ไปสอบซ่อมตัวมันสอบตกอ่ะ
ฮะ ยังก่อนนี้ฮะก่อน
ไปซ้อมโต๊ะ
ถ้าผมติดศูนย์ รถคูณก่อน
ที่สุดเหรอ
รถคู่กับเขาศูนย์ด้วยกันที <laughs> อุ้ยพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ดึงในบ่นอเอา
โอ้ย
สบัดมาดึงนี่เอวพิมพ์
เออ
ไผสอนไผยกเนาะบัดนี้
<laughs> บรรยากาศทุ่งไห้ทุ่งหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับ ดินอีสานสีหมองเสาบอเหลืองเอาหอดสาวหนุ่มไผ่เด้เนาะสีซอยตุ่มกุ้มใจเจ้าเตาอีสานมาเด้อมาบ้านเฮาพี่น้องครับ กลับขึ้นบ้านอีสานข้ามกำบ้านอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับสู่การสู่งานและหมองบอลต้องมาขุดขี้คู่บูหมุนดอกต่องาน ได้ไหมลุงทอมมีไหม มีปลาไหม Have fish or not ใหญ่มาก <laughs> กวดก่อนซ่องดูฮีกับเมื่อพี่น้องครับก็ที่งานเก่งสยามเฮาต่ำหำตรงนะครับมายามกันนะครับผมหลายหมองบอลนะครับกับบรรยากาศทงไทยทงหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
มีไหมมีไหม
นี่ จะไปเรียน สุกลุงทอมตกน้ำเด้อ
ปล่อยไหม
เดี๋ยวนี้ได้ผัวใหม่ดิ
<laughs> ดังไฟติดบ่เธอบ่ติดบ่ได้ผัวได้หญิง
โอ้ย
เมื่อนี้คือหมองเฮากักโตโควิดพี่น้องครับพักบุ้งพอบี้กันตายแล้วครับผม มับมาแล้วนะฮะ นะครับ <coughs> เอาไว้ดินแห้งจักน้อยหนาวๆจักน้อยสิพาพี่น้องมาแคมปิ้งอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮาบางนี่ล่ะนะครับ เมื่อยปะครับผอ.บี้ลูก
เนี่ยครับผม ลุงทอมไม่มาดึงเลยว่ะ
<laughs> ทงไห้ทงหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับมองนี่ละ นะครับพ่อได้อยู่ได้กินปูปลาหน้าน้ำจะหน่อยก็เฮอโล่งพี่น้องครับจุดนี้ที่ผมมีโอกาสได้ถือปิ่งปลาลงน้ำร้องเพลงแฟนเลื่อนสะเทือนใจ
นี่ไปดูเร็ว
ให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับลมพัดทิวไผ่ปลิวสวายปลายไผ่ลู่ลมมองนี่นะครับตั้งแต่นี้นะครับผมนะฮะ ห่วยปลาก็บอกเขาแล้วดึงขึ้นลงอยู่นี่ ไอ้ สู้เขาผอ.บี้สู้เขา เอาบุตรตดพร้อมบัดนี้ โอ้ย ไผ่ตดละนี่
โอ้ย
ไผ่ตด
หมาโต
ผอ.บี้ตด จากหน่อยเขตเมนูพี่น้องครับเฮาสิปิ้งปลาตำรวจพี่น้องกินมื้อนี้ครับบรรยากาศมื้อนี้
อุ้ยจริงป่ะ
นะจ๊ะ มีปลาไหม บรรยากาศตอนนี้นะครับลุงทอมกำลังปิ้งปลาครับผม สุกงานมาแล้วอีพอจะว่าคำแล้ว โอเคกูด แล้วปลาที่เราหาได้วันนี้นะครับผมซื้อมาจากบาทลุงทอม
<laughs>
เอามาอยู่บาย
เอามา <laughs> ซื้อมาจากบาทปลาเนี่ย
วันนี้เจนี่กำลังตำมันกันก็เธอ
ตำบักทั่ว
แซ่บักทั่วเธออยู่ใส่
ตำบัก ทั่วเขากำมามาพี่มาบ้าง
ทั่วของเก้า
ว่า
ทั่วปีพี่น้องครับผม
ถั่วเก้ากำข้าวเหนียวเราก็มานะจ๊ะข้าวเขาเองจ้า
จ้า เอาปิ้งเราตำบักทั่วพี่น้องครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าบ้านเฮา
กำลังตำจ้า
นะครับผม จวดเธอจวดตำเลยตำเลย
มาเอามา
ไม่ต้องตำเบิดเด้อตำจะมัดหนึ่งนี่
เอ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่พูดน่ะ
โอ
ฟังเสียง้พูดคือสำนักเนี่ยพูดน่ะ
ย โอ้ย โอ้ย
มาใส่รถเธอ
โอ้ย
โอ้ยตำบักทั่วปีพี่น้อง กินอยู่หน้าเฮ้าบรรยากาศ มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานพัฒทินหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่
จับคู่กับแม่ไหน
ทุกๆประเทศทุกๆจังหวัดพี่น้องครับที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับลุงโทมัสแล้วมาจากเยอรมันครับเรากลับมาเที่ยวเห็นบรรยากาศทั้งสี่ ลุงโทมัสเป็นยังไงบ้างมาเที่ยวอีสานโอเคไหม
โอเค
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดกับ FC หน่อยเร็ว
พูดกับ FC หน่อย
ภาษาเยอรมันก็ได้
เยอรมัน
Deutschland language
Very good here ผมชอบมาก
Deutschland language ไหม No
ๆไม่
เป็นคนไทยเหรอ
พูดไม่เป็น คนไทยเหรอ บอกเล่าดูบอกเล่าดูเลโอส you can speak Leos
ลาว
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้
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 ไม่พลื้อ
ซื้อไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าว ใช่เลยพี่น้องครับผม นะครับไอ้สุกก่อนกินก่อนเนาะเจนี่พ่อเนาะ
ใช่ไปสุกก่อนแล้วกินก่อน
แสบๆแล้วกันพี่น้องครับบรรยากาศทุ่งไทยตรงหน้าบ้านเฮาเงียบค่ำนะครับบรรยากาศตรงนี้เป็นตกดินแล้ว
โอ้ย โรมัส
อันนี้อะไร
Thank you
ผงนัว
สู้รถ
สู้รสมันสู้การบ่
บ่
Not sugar, ชูรส
เทหมดเลย เทหมดเลยพ่อเทหมดเลย
สู้รส
สู้รถปิดปะปิด
เทหมด
เตียวเลย
อันนี้
เลย
เขาเรียกว่ากับม้อย
สู้กะ
ปลนนั่นแหละลูกนั่น
ใช่
น้ำตาลเบิดเลย
สู้กะนิดหน่อย
ติดตามพี่น้องครับ ตามเพื่อตามพี่น้องครับบึงสีสมตำหู
อืม
นี่นะ
กรอบปีจ้าเดี๋ยว
นี่มากรอบป่ะเธอเนี่ย
ประกอบว่ามีจ้า ไม่ได้ใส่บักกอกลืม
พ่อพ่อ พ่ออีประกอบ
ได้มากรอบ
นี่ดิ
อ๋อมีอยู่นั่นดิ
มากรอบพอคนละมือก็มัน
เอาซีมเอา
สุกยังพลวัตถุสุกย่างสุกหรือยัง
ปลายังไม่สุกนะจ๊ะอีกนิดเดียว เบิ้งแม่สิเทนี่บัดเนี่ย
เอาละฮะไม่นินนะฮะจะเทลงแล้วนะฮะ
เอาสากใส่ในถุงนั้นไว้
อือหือ ว่าสักของเรา
พี่น้องครับเบิ่งครับ
อือหือ
แก้ว สีตำหมกตัว เด็กก้านขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บผักแซ่บเนี่ย เอาซิม ดีมา ซิมเบิ้ง
เอาไปล้างมือพ่อทำล้างมือบอก
บ่ต้องมันบ่มีน้ำ
ทำล้างมือ
ปลาล่างต้องเมื่อกี้กินแล้วลูกบ่มียังดอกเมื่อกี้นะ
ล้างมาแล้วแหม่
พ่อเอาปากเอากินบ่ รู้ว่ากินไหม
พอลงสวัสดิ์ผมต้องป้อนพ่อดอก
อร่อยมากเลยอ่ะ
รู้มัดครับกินไหม
อ้าม
ฮะไม่กิน
หนูมาก็อันเพชรติ
ก็มั่นใจ
บางรายกินด้วยพ่อยิ้มลงเมื่อกี้นี่
อืม
เป็นไงบ้างลูก
ครับ
แซ่บ พี่แล้วปิ่งป่าลุงทองผมเอ้ยเรื่องกับลุงพี่น้องโอ้ยไฟพุ่นนะ สุดยอดสุดยอด
ผมทำคุณกิน
โอเค
อ้าว
ทำไมคุณไม่กิน
ปลาทำไมไม่กิน
ไม่กินปลา
ไม่กินปลา สวัสดี
กินยัง
ระบบสลัดเนาะ
เออ <laughs>
นะครับผมครับเอ้ยบางสีตำหงครับผม
อืม
พอซิไม่เนียมกันได้เป็นหนึ่งสิจมมาพอมากินน้ำ
อืม
พี่น้องครับ บางครับ ตำทั่วปี
อืม
มาเด้อพี่สมใจเด้อเด้อ สุดยอด
อืมแซ่บ
อ่ะ ครับมึงเนี่ย แด่แฟนคลับนะครับ
คุณยายโทรมาเป็นยกอีกแล้ว
นะครับ
ได้ปะ
ไม่เห็น
รีบไปจับ รีบไปเบิ้ง
ดู
เดี๋ยวพี่จับให้พี่จับให้ ไปเลยจับให้
บักลานั่นล่ะ บักลาไปลง
เวลาเราไปไม่ยังบอกฮัก
ไปไปไป
มันสิหัก
นี่เอาไม้นี่ไม่แฮน
นะครับบางปิงปลาครับ นี่นะ ยอดตัว
นี่บ่
นี่ยังล่ะ
ยาย
มีปลาอยู่มีปลาอยู่
ไปแล้วเหรอเธอ
จังแล้ว วันปลาตัวเก้าของกินเนี่ยบ่
ปลาตัวเก่าบ่ล่ะ
ไป
ปลาหยังไปตกปลา จะอยู่จะฟุตฟอร์มีนะ
โอเคสุกแล้วออกมาเลย โอเค ทำไมมีหมดลงแล้วเธอบ้านี่ หักหลายพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศทงในทงหน้าบ้านเฮามองนี่ละมากินข้าวปลาห้ามกันให้พี่น้องเด้อกินข้าวปลาแต่หน้าเฮานะครับมองกักตัวโควิดมองนี่ละ
แถมสุกพอ
แจ๋ว
แม่น
ปากกา ซื้อมาจากบาทเธอเนี่ย50 บาท
ดีพ่อ
ตึกว่างหัน
เอา ยี่ปะ
เอาที
ครับผม
เราตึกเอานะเธอ
แก้ว
ยกเอาแต่
กิน
กินลุยพี่น้องลุยลุยลุย
พ่อกินพ่อกินอยู่อ่ะ
พ่อบักหลากินหรอครับพ่อกินลำกินพ่อแสบปากพ่อ เราเขากัดปากพ่อมีงานฝ่าสางเลย
แล้วเขา
เฮ้ยจวดเราขาวครับเดี๋ยว
พี่น้องครับ ตัวเราเธอจังถึง จะละมากแท้ กินข้าวเสียบยก
บ้ากิน
มาพี่น้องครับมากินเขาด้วยกันครับเออบีเอิญแฟนคลับเลยเร็ว
มา
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องท่องเที่ยวอีสานพัฒทินหากินไกลบ้านทุกๆพื้นที่ทุกๆหมองบอลได้พี่น้องเด้อนะครับ
พ่อครับพ่อพ่อพ่อครับ พ่อพ่อไอ้จงทำงานครับพ่อ
ครับ ครับปักหลาครับโอ้ยมันขอสบายงานเนาะ เอาเพื่อกระแสเด้อพี่น้อง มาครับเจอกันครับ FC เมืองนอกเมืองหน้าทั้งอิสราเอลเนี่ย
มาเร็ว
โปรตุเกสบาเลน นะครับไต้หวันคูเวียดฮ่องกงยุโรปยุโร
มาด้วยค่ะ
อเมริกาไอซ์แลนด์เยอรมัน
แซ่บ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  ก็ว่ากลางหลายหน่อยหนึ่ง
ครับผม อ่ะคำละมือนี่คำเอาลาว่าจากแฟนคลับแค่ตั้งนี้พอกับแม่เมื่อนาจะเป็นคลิปใด จังค่อยติดตามกันฝากช่องเจนิ่มแอนด์ทอมนะพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะ
นะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
ฝากแน่เด้อ
เสียกุดบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับฝรั่งสนุกพี่น้องครับกับคลิปนี้ครับผมอยู่สบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ นะครับบ๊ายบายจ้ว
จวดจ้าพี่น้อง
ด
ว้าว
จวด
แก้ว